ลมพิษเป็นโรคที่พบบ่อยในคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งจะก่อให้เกิดความรำคาญและรบกวนการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก ลักษณะเป็นผื่นนูนแดง มีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกัน เช่น วงกลม วงรี วงหยัก ทำให้รู้สึกคันแบบทรมาน หนังตาบวม ริมฝีปากบวม ลมพิษเรื้อรังมักจะเกิดขึ้นตามตำแหน่งที่เกา หรือกดทับเป็นเวลานาน เช่น รอยรัดของเสื้อชั้นในหรือกางเกง พอเกาตรงไหนก็จะมีผื่นแดงขึ้นตรงนั้น และถ้าหากลมพิษเกิดขึ้นที่ทางเดินหายใจก็จะทำให้หายใจลำบากและอาจอันตรายถึงชีวิต การแพทย์จีนได้จัดลมพิษให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดขึ้นจากพิษลม พิษร้อน และพิษชื้นที่สะสมอยู่ใต้ผิวหนังเป็นเวลานาน อาการของลมพิษก็จะเป็นเป็นหายหายหรือรังเป็นเวลานาน ทั้งยังมักจะกำเริบในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง หรืออากาศร้อนอบอ้าว พักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายอ่อนแอ มีความเครียดหรือความกังวล การแพทย์จีนนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนที่มีสรรพคุณในการขจัดพิษลม พิษร้อน และพิษชื้นออกจากร่างกาย เพื่อบำบัดต้นเหตุของลมพิษแทนการใช้ยาแก้แพ้ หรือยาระงับอาการชั่วคราว ซึ่งอาจมีผลข้างเคียงตามมา จากการวิจัยและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัดเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นและแม่นยำ ลมพิษชนิดเรื้อรังและอาการต่างๆที่พบบ่อยในผู้ป่วยลมพิษ เช่น ปากขม ปากแห้ง น้ำลายเหนียว อาการระคายคอ แน่นหน้าอกเหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง เป็นสิวบ่อย ท้องผูก หรือน้ำปัสสาวะมีสีเข้มก็จะค่อยๆทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัด และเห็นผลโดยรวมสูงถึง 90.6% ลมพิษเรื้อรังสามารถบำบัดได้ง่ายๆ ขจัดพิษลม พิษร้อน และพิษชื้นเพื่อห่างไกลลมพิษและผื่นคันเรื้อรัง สนใจวิธีการดูแลสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพ Enwei 02-7514399